Matichon Podcast.
Matichon Podcast สะพานแห่งกาลเวลา ตรวจเลือดหามะเร็ง โดยไพรัตน์ พงศ์พานิช วิทยาศาสตร์ต่อสู้กับโรคร้ายอย่างมะเร็งมาช้านาน จนสามารถพัฒนาไม่เพียงแค่วิธีการรักษา แต่ยังรวมไปถึงวิธีการตรวจคัดกรอง เพื่อให้สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างง่ายขึ้น แม่นยำขึ้น และเร็วขึ้นกว่าที่ผ่านมาอีกด้วย การตรวจคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งมีความสำคัญสูงมาก เพราะข้อเท็จจริงของโรคที่ผ่านๆมาแสดงให้เห็นความชัดเจนว่า ยิ่งเราสามารถค้นพบได้ว่าป่วยเป็นมะเร็งเร็วเท่าใด โอกาสรอดชีวิตยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น แถมการรักษาอาการป่วยระยะแรกๆ ยังง่ายกว่า และมีประสิทธิภาพกว่าเช่นกัน วิวัฒนาการล่าสุดว่าด้วยการคัดกรองผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ก็คือการพัฒนาวิธีการตรวจสอบหามะเร็งด้วยการตรวจเลือด ซึ่งแม้จะมีประสิทธิภาพน้อยกว่าการตรวจวินิจฉัยด้วยวิธีการมาตรฐาน แต่ก็มีข้อดีหลายประการตั้งแต่ราคาถูกทำให้เข้าถึงได้ง่าย แพร่หลายได้มาก ซึ่งส่งผลดีต่อผู้ป่วยและการรักษาในที่สุด นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาการตรวจคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งจากตัวอย่างเลือดได้หลายชนิดแล้ว อาทิเช่น มะเร็งทรวงอก มะเร็งตับ และมะเร็งช่องท้อง รวมถึงวิธีการตรวจเลือดที่สามารถบ่งชี้ถึงมะเร็งได้หลายชนิด ซึ่งเชื่อว่าในที่สุดก็จะช่วยให้อัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งลดลงได้มากในอนาคต ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ วิธีการตรวจเลือดเพื่อคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งถือเป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดโรคหนึ่ง ตามสถิติแล้วมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นมะเร็งที่พบบ่อยเป็นอันดับที่ 4 ของจำนวนผู้ป่วยมะเร็งทั้งหมด ที่น่าสนใจก็คือมะเร็งลำไส้ใหญ่มักตรวจพบช้า คือตรวจพบเมื่อมีปัญหาลุกลาม จนไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แล้วทำให้ในบรรดาโรคมะเร็งทั้งหมด มะเร็งชนิดนี้มีอัตราการเสียชีวิตสูงเป็นอันดับที่ 2 เลยทีเดียว นายแพทย์วิลเลียมเกรดี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์มะเร็งเฟดฮัตชินสัน ในนครซีแอตเทิล สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมพัฒนาการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่จากตัวอย่างเลือด ระบุว่าโดยปกติแล้วผู้ป่วยมักปฏิเสธการตรวจคัดกรองมะเร็งชนิดนี้ด้วยเหตุผลหลากหลายแตกต่างกันออกไป ทั้งนั้นที่การตรวจคัดกรองแบบมาตรฐานอย่างการสอดกล้อง ให้ความแม่นยำในการวินิจฉัยสูงมาก บางคนอาจที่จะเข้ารับการตรวจ บางคนกลัวเจ็บ บางคนอาจไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะเข้ารับการตรวจ หรือไม่สามารถเข้าถึงบริเวณตรวจคัดกรองได้ บริษัท Guardian Health พัฒนาการตรวจคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการตรวจเลือดมานานแล้ว จนได้รับอนุญาตให้ดำเนินการในเชิงพาณิชย์ในสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่ปี 2022 โดยเรียกว่า Shield Test และในที่สุดก็ได้รับความเห็นชอบให้ใช้เป็นส่วนเสริมเพื่อการวินิจฉัยจากองค์การอาหารและยา FDA ของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมปี 2024 ที่ผ่านมา ตัวอย่างของการใช้งาน Shield Test ที่ประสบความสำเร็จที่ถูกยกขึ้นมาเป็นกรณีศึกษา ก็คือกรณีของผู้ป่วยที่ชื่อจอห์นกอมลีที่เข้ารับการตรวจเลือด ซึ่งส่วนหนึ่งถูกใช้เพื่อคัดกรองมะเร็งชนิดนี้เป็นรายแรกๆ เมื่อราวๆ 4 ปีที่ผ่านมา ผลของการตรวจเลือดครั้งนั้นระบุว่ากอมลีเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งได้รับการยืนยันจากการตรวจเพิ่มเติมในเวลาต่อมา ด้วยวิธีการส่องกล้องว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่ 2 ซึ่งหมายความว่าเซลล์มะเร็งได้แพร่กระจายออกไปถึงผนังลำไส้แล้ว แต่ยังไม่ลุกลามไปจนถึงต่อมน้ำเหลือง ซึ่งจะเกิดขึ้นในระยะต่อๆมา ผลก็คือกอมลีสามารถเข้ารับการผ่าตัดเพื่อตัดส่วนที่เป็นเนื้อร้ายออกทิ้งไป และสามารถกลับไปทำงานต่อได้ในอีก 10 วันต่อมา Shield Test ทำงานโดยอาศัยการตรวจหาเศษ DNA ที่จะถูกเซลล์มะเร็ง หรือเซลล์ระยะก่อนเกิดมะเร็ง ที่เรียกว่า อะเดโรแมส ทำหลุด หรือปล่อยออกมาสู่กระแสเลือด นอกจากนั้นยังอาศัยสารเคมีบางกลุ่มที่อยู่กับ DNA ซึ่งเรียกว่าเมทิลกรุ๊ปที่จะเปลี่ยนไปจากปกติเล็กน้อย ในกรณีที่เกิดมีเซลล์มะเร็งปรากฏขึ้น ในรายงานผลวิจัย ซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่เมื่อเดือนมีนาคม ปี 2024 แสดงให้เห็นว่า Shield Test สามารถตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้สูงถึง 83% จากจำนวนผู้เข้ารับการทดลอง ได้รับการยืนยันด้วยวิธีการส่องกล้องแล้วว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เกือบ 10,000 คน อย่างไรก็ตาม ความแม่นยำในระดับดังกล่าวยังไม่สูงเท่ากับตรวจวินิจฉัยด้วยการตรวจอุจจาระ ซึ่งอยู่ที่ระดับ 92% หรือด้วยการส่องกล้อง ซึ่งมีความแม่นยำสูงสุดคือ 95% ทำให้การตรวจเลือดเพื่อวินิจฉัยมะเร็ง ยังไม่สามารถทดแทนการตรวจวินิจฉัยที่เป็นรูปแบบมาตรฐานทั่วไปได้ ทำได้เพียงเป็นแค่ส่วนเสริม หรือเป็นวิธีการคัดกรองอีกรูปแบบหนึ่ง ก่อนที่จะไปสู่การใช้วิธีการมาตรฐาน เพื่อตรวจยืนยันอีกครั้งนั่นเอง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ